อย่าทำตให้คุณเคยกับที่นี่มากเกินไปเราจะอยู่ที่นี่ไม่นานบางครั้งฉันคิดว่าตัวเองถูกตัดจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนนี่เธอที่เพิ่งย้ายมาใหม่นี่เธอไม่ต้องกลัว,ลวเราหรอกนายต่างหากที่ต้องกลัวฉันแหวนวงนี้ช่วยทำให้ฉันเหมือนคนอื่น ฉันเก็บพวกมันไว้นานไม่ได้นะพวกมันชอบที่จะเป็นอิสระแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของคำสาบผมเป็นจามินชาร้าที่จาก DSi นกแผนคดีเหนือธรรมชาติครับคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านเอเดียนผมเคยเจออะไรแปลกๆไปเยอะนะแต่อย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอเลยอะ ไมรู้มันเกิดอะไรขึ้นกับหนูลูกเป็นเหมือนที่แม่เคยเป็นมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่ครอบครัวแตย้ายเข้ามาในเมืองนี้พ่อเคยเตือนลูกแล้วใช่ไหมว่าอย่าออกไปข้างนอกกับคนอื่นหนูใช่ยางเป็นคนปกติผมเห็นสิ่งนี้มันทำใหนุ่นผมเห็นหน้ามันชัดด้วยผมจะอธิบายกัพี่ฟังนยเราจะได้ไป็นกันได้วยกัน ต้องหามันให้เจอก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายมากไปกว่าน,นี้ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังช่วยเหลือลูกสาวคุณคิดผิดนะมูกคิดเพีนนะเ้ยอะไรอยู่นี่ปกป้องตัวประหลาดนี่เหรอวะไปซักกูไม่อยากเห็นหน้ามึงปกติไม่เป็นแบบนี้แหรือ มองไม่ได้